안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่OMK KPOP คลิปนี้เราจะมาพูดถึง สาม วงเกิร์ลกรุ๊ปจาก Gen ห้า ที่ในตอนนี้เนี่ยมีการอัปเดตกันมานะครับว่าเป็นกำแพงของ Most Follow Spotify นั่นเอง กำแพงแบบ สาม ขั้น สาม ชั้นที่ สาม วงเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยเขาได้ทำเอาไว้นะครับใน Gen ที่ ห้า ยอด Follow สูงสุดบน Spotify โอ้โห บอกเลยว่าสูงมากเลยจริงๆ ตั้งแต่อันดับที่ สาม สอง หนึ่ง ขึ้นไปเนี่ย สาม วงนี้มียอด follow มากกว่า สอง ล้าน แล้วก็มากกว่า สี่ ล้านกันเลยนะครับ อันดับแรกอันดับที่ สาม คือ Kiss of Life ครองอันดับนี้ด้วยยอดทั้งหมด สองจุดหนึ่งหก ล้าน ซึ่งเดี๋ยวใน Kiss of Life ก็จะมีคัมแบ็กใหม่มาอีก บอกเลยว่าเพลงใหม่ก็จะช่วยดึงยอดนะครับของ Spotify ให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นขึ้นไป ต้องมาลุ้นกันแล้วว่า สาม อันดับเนี่ยเขาจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าหลังจากนี้ เพราะว่าอันดับที่ สอง ILLIT นะครับ สองจุดหกหก ล้าน followers บน Spotify เดี๋ยว ILLIT ก็จะมี comeback อีกเหมือนกัน ถ้าเพลงเพิ่มมาเพลงใหม่ปล่อยมา อันดับจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม เพราะว่ายอดฟอลเนี่ยก็ต้องเพิ่มมากขึ้นแน่นอน อันดับที่ สาม กับอันดับที่สองนะครับผ่านไปแล้ว อันดับที่ หนึ่ง นั้นยอดเนี่ยแรงแล้วก็สูงมากๆเลย เป็นเพียงแค่วงเดียวเท่านั้นที่ทำได้ นั่นก็คือ BABYMONSTER กับยอด สี่จุดสี่สี่ ล้านนะครับ วงเดียวของ Gen ห้า ที่สามารถทำยอดเกิน สี่ ล้านขึ้นไป และใน top สาม นี้ก็ยังคงเป็นเพียงแค่วงเดียวเท่านั้นด้วยที่มียอดเนี่ยมากกว่า สาม ล้าน แล้วก็ทะลุ สี่ ล้านไปแล้วด้วย BABYMONSTER ครองอันดับที่ หนึ่ง ด้วยยอด followers สี่จุดสี่สี่ ล้านบน Spotify สาม วง Girl Group นะครับที่เป็นจุดแข็งทางด้าน follow ใน Spotify ตอนนี้เรียงลงมา BABYMONSTER ILLIT Kiss of Life และทั้ง สาม วงเนี่ยก็ต้องลุ้นกันแล้วว่าจะมีใครขยับอันดับอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเพลงใหม่กำลังจะปล่อยออกมากัน มีข่าวเกี่ยวกับการคัมแบ็กเนี่ยทั้งลือบ้างอะไรบ้างกันมาหมดเลยทั้ง Kiss of Life ILLIT แล้วก็ BABYMONSTER และนี่คือ สาม วงตัวตึงนะครับที่ครองตำแหน่งสร้างกำแพงสูงๆบน Spotify ของ K-pop Gen ห้า แบบ K-pop Groups ไม่มีการแบ่งแยก Girl Group Boy Group เลยนะครับ สาม อันดับ BABYMONSTER ILLIT Kiss of Life คลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ อันยอง